สวัสดียามมื้อเช้าครับพี่น้องมาพบกับเกษตรทตเนาะเกษตรทตก็เป็นคนอำเภอหนองบัวระวีเนาะครับจังหวัดชัยภูมิแล้วก็ขอสวัสดี FC ทั้งบ้านเฮา FC สปป.ลาว FC เมียนมา แล้วก็ FC กัมพูชานะครับที่ติดตามชมคลิปผมเป็นประจำนะครับบ่ว่าจะเป็นช่องทางต่างๆเนาะครับ สำหรับคลิปนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งมันที่ผมปลูกไว้เมื่อวันที่20เนาะครับว่ามันที่แตกแบบใดแล้ว มันเกิดบ่นะครับเพราะว่าตั้งแต่ปลูกไปนะครับฝนตกใส่อยู่2เทื่อนะครับ แต่ว่าตกมาแห้งแล้วบัดนี้ เอาลูกพันธุ์มาปลูกอะลูกพันธุ์กะบ่สมบูรณ์ปานใดเนาะครับถึงแห้งแน่เนาะ อันนี้ปลูกได้ประมาณ10มื้อนะครับ10กว่ามื้อมื้อนี้กับวันที่2แล้วเนาะก็ประมาณ10 12 11 12มื้อนี่นะครับประมาณนี้เนาะ นี่ครับการเกิดของเขาก็สิประมาณนี้เลย บางอันก็สมบูรณ์เนี่ยก็ที่แตกเร็วกว่าหมู่ครับถ้า อันใดบ่สมบูรณ์ก็ มันจะค่อยๆแห้งจากปลายลงไปแล้วมันจะไปแตกข้างใต้นะครับคือจังอันเนี้ย มันเริ่มงัดขึ้นแดดดินขึ้นมาจากข้างใต้เนาะ ลำนี้คือกันนะครับมันจะบ่แตกตามตาเนาะมันที่แตกข้างใต้เลย แตกอยู่ข้างใต้ นี่ครับสมแตกข้างถึงก็มีครับพี่น้องแตกซ่าแน่เนาะ อันนี้ก็เริ่มแตกอยู่เพียครับแตกอยู่ตานี่ เนี่ยจังล้ำเนี่ยครับบ่เห็นแตกตาขึ้นมาเนี่ย บ่แม่นว่ามันตายนะครับมันแตกอยู่ใต้ดินเนี่ยผมลงขวดเบิ่งแล้วลงขวยเบิ่งแล้วมันที่แตกอยู่ใต้ดินแต่ว่ามันงัดดินบ่ทันขึ้นมาได้เนาะ มันที่ขึ้นซ่านี่ครับปีนี้โอ้ปลูกยากครับพี่น้องแรงครับ นี่ก็ทิ้งช่วงไปประมาณ จะ เป็นอาทิตย์แล้วครับแต่ว่าดินยังซุ่มดีอยู่ นี่ก็คือเป็นบริเวณอยู่ให้ผมเนาะ เพราะว่าผมที่มาเบิ้งไว้ก่อนเดี๋ยววันเสาร์ หรือว่ามื้ออื่นนี่แหละครับที่มาฉีดปุ๋ยเนาะ ก็ติดตามได้เลยเนาะครับว่าผมฉีดปุ๋ยอย่างเนี้ย ปกตินะผมจะฉีดตั้งแต่ปลูกได้7 มื้อแล้วนะครับแต่ว่าปีนี้ <coughs> ผมติดปัญหาหลายอย่างแล้วบัดนี้มันบ่ได้ <coughs> บ่มท่อนพันธุ์มันเนาะครับก่อนเอามาปลูก บ่ว่าที่เป็นเรื่องแล้งเนาะครับแล้งมันก็ กำหนดสภาพดินบ่ได้ก็เลยว่า ตัดดูกแล้วก็แซ่ท่อนพันธุ์แล้วก็มาปลูกเลยบ่ได้บ่มนะครับปีนี้ก็เลยมันแตกตาซ่าเนี่ย การฉีดปุ๋ยกับที่ซ่าไปน้ำนะครับเพราะว่าการแตกของมันเขามันบ่ทันใจ อย่างเช่นต้นนี้นะครับเนี่ยเบิ่งใกล้ๆพี่น้อง มันจะแตกมาจากใต้ดินนะครับ แตกมาจากใต้ดิน ซุ้มแตกข้างเทิงก็มีครับแต่ว่าแตกมาจากใต้ดินที่แตกก้อนนะครับว่าเพราะว่ามันอยู่กกเลย ปีนี้เป็นปีที่เฮ็ดมันยากที่สุดเลยครับเพราะว่าสภาวะแล้ง อันนี้ก็คือผมฉีดยาคุ้มไปนะครับ ส่วนใดที่ผมฉีดคุ้ม ถึกนะครับถึก ร่องมันน่ะมันก็ที่บ่มีหญ้านะครับ อย่างเช่นแปลงนี้คือกัน มีอยู่ดอนหนึ่งผมฉีดบ่ถึกนะครับ หญ้าเขียวตึ๊บเลย เดี๋ยวย่างไปเบื้องหลายๆร่องนะครับ เบิ่งสภาพร่องมันดูพี่น้องฝนตกแห้งหลายช่วง ปลูกได้ประมาณ2 มื้อนะครับแล้วฝนตกมาใส่ในเบื้องร่องมันแทบที่บ่เหลือครับ นี่ว่าเบื้องการแตกของมันเนาะครับ พี่น้องบางคนอาจที่ บ่เกิดก็มีเนาะครับ ย้อนสภาพลูกมันเนาะอันนี้ก็เริ่มงัดดินขึ้นมาเด้อนะครับ เริ่มงัดดินขึ้นมา ก็ต้องทำใจแน่นะครับเพราะว่าปีนี้มัน มีหลายหลายปัจจัยนะครับที่มันเฮ็ด ยากเนาะครับสำหรับมัน บ่ว่าที่เป็นท่อนพันธุ์มันราคาแพงเนาะครับหายากพร้อม มีเงินซื้อหาซื้อบ่ได้ครับเพราะว่ามันหายากครับ อย่างพวกอันที่บ่ทันแตกนะครับมันที่เริ่มแตกมาจากใต้ดิน แต่ว่าพอผมได้ฉีดปุ๋ยไปอีกประมาณจาก2 รอบนะครับ2 รอบนี้ที่เห็นความแตกต่างเลยใบก็ที่เขียวเติบ เต็มแปลงเนาะครับ ลองฉีดปุ๋ยเพิ่งจาก2-3 รอบนี่ก็ ดูเลยครับ เดี๋ยวเบิ่งพี่น้องเบิ่งอันนี้มันแตกมาใต้ดินนะครับ ผลดีของการแตก มาจากใต้ดินนะครับยอดมันที่อวบกว่าอันที่มันแตกอยู่ น้ำมันขอตามันเนาะครับ ถ้ามันโผล่มาจากใต้ดินนะ แล้วต้นกับที่แข็งแรงกว่ากันครับ แต่ว่าบางแปลงของท่านนะครับหน้าดินมันแข็งแต่มันที่งัดขึ้นมายากเนาะครับ งัดขึ้นมายากเลย แถวนี้ครับ แตกมาจากใต้ดินเบิดนะครับ มันมีแตกปลายเลย ตัวที่ขึ้นมาได้เนาะครับเบื้องงัดดินขึ้นมา ดูนะ ก่อนที่มาฉีดปุ๋ยก็ต้องมาย่างเบื้องก่อนยังสิแหละครับ มันเป็นตามาฉีดบ่หรือว่าเป็นตาได้ไถปลูกไหมเนาะครับ เพราะว่าหลังจากที่ปลูกไปแล้ว กลับมาเบิ้งอยู่ที่เดียวก็ช่วงฝนตกนะครับ ว่าฝนตกใส่ไห่บ่เนาะครับ นี่เลยครับพี่น้อง การแตกของเขา ถ้าเป็นมันปุ่นที่เห็นสีเขียวอยู่ปุ่นเป็นมันเดือน12นะครับ ปลูกช่วง ปลายพฤศจิกานะครับ ของน้องผมมันจะเป็นพัน89ฝั่งใต้นี่จะเป็น89นะครับ89ขึ้นไปปูนเราสร้างบุญก็เป็นเกษตรศาสตร์50ปลูกช่วงเดือนพฤศจิกา อันนี้ก็เนี่ยครับพอเห็นแตกใบนี่เดี๋ยวก็แตกโผล่ จากดินขึ้นมาครับ เมื่อนี่ครับดินเริ่มแตกแล้วนะครับดินเริ่มแตกแล้ว เริ่มงัดขึ้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ขึ้นมาครับอยู่ในนี่แหละ แต่ว่ามันที่ใส่เวลาเนี่ยจากหน่อย นี่ครับอย่างเช่นต้นนี้เนาะเนี่ย เริ่มแตกขึ้นมาแล้วนะครับ คือมันซ่าครับ ซ่าที่บ่ทันใจ มันเพราะว่ามันบ่เห็นยอดโผล่ขึ้นมาเลยเนาะครับมันบ่เห็นเขียวตึ๊บขึ้นมาคือยังทุกปีหรอกครับพี่น้อง นี่ครับ มันที่บ่ขึ้นแท็กซี่เนาะ ปีเนี่ย ปีมันที่เฮ็ดยากมันเป็นจังซี่ล่ะ ที่แตกจังซี่มันก็จะใช้เวลาเนี่ย เอายางเบิ่งไปเรื่อยๆเนาะครับ เว้าเรื่อง ยาคุ้มหญ้านะครับก็ถือว่า ใช้ได้ดีนะครับคุ้มได้ดีอยู่นะครับบ่มีหญ้าเลย ปกติ มันขึ้นซ่าแบบที่หญ้าก็ได้ขึ้นพร้อมกันเลยนะครับ อาจจะขึ้นท่วมแล้วปะเนี่ย ก็ดีขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าได้ฉีดคุ้มไป ก็ถือว่าใช้ได้ครับเนี่ยบ่มีหญ้าเลย คุ้มได้ดีอยู่แต่ว่าบริเวณ เนี่ยครับที่ผมว่ามันฉีดบ่ถือก็เป็นดอนเป็นดอนอยู่ นี่เบิ้งเนาะครับนี่ ที่มันขึ้นดีเนาะขึ้นพร้อมกันเสมอกันนะ ที่เป็นประมาณนี้ เดี๋ยวมื้ออื่นกะที่มาลงคลิปอีกคลิปนึงว่าผมใส่ปุ๋ยอย่างฉีดแบบใดนะครับ ฉีดแบบใดเนี่ย เดี๋ยวพาพี่น้องมาลง เบิ้งอีกเทีนึงนะครับสำหรับพรุ่งนี้เนาะสำหรับมื้ออื่นเนาะ สำหรับคลิปนี้ที่ฝากไว้แค่นี้นะครับขอบคุณหลายๆครับ